เอาละครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับน้องกิตคนเดิมคนนี้นี่เองนะครับย้ำก่อนนะครับว่าวิดีโอที่พี่รับชมอยู่นะครับผมตรงนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดแต่อย่างใดนะครับแต่เป็น วิดีโอรีวิวสินค้านะครับผมที่เรานะครับจะปล่อยนะครับในคืนวันเสาร์ที่ 30 มีนาคมนะครับเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเช่นเดิมนะครับและรุ่นที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับที่ผมจะนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมมีชื่อว่ารุ่นกิมตุงนะครับผมกิมตุงนะครับใช้แล้วกระเป๋าของพี่ๆจะตุงแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้กระเป๋าหนังจระเข้แล้วนะครับจะมีแต่รับทรัพย์รับโชคนะครับกระเป๋าตุงแน่นอนนะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับเราใช้หนังจระเข้นะครับผมโรย ลง scale center กลางท้องด้านหน้าโชว์แบบนี้นะครับผมนะฮะสเกลเม็ดเล็กด้านหน้าแบบนี้นะครับผมและด้านหลังก็จะเป็นหนังท้องนะครับลายสเกลใหญ่แบบนี้และบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ย กิมตุงนะครับแต่มีกิมมิคอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเราจะมีปากซิปด้านบนแบบนี้ครับสำหรับเปิดกระเป๋านะครับแต่ว่าเรามี ฝาโบตรงนี้นะครับไว้สำหรับ เปิดนะครับแล้วเราก็ค่อยรูดซิปนะครับถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นกิมมิคของกระเป๋านะครับเพื่อไม่ให้มันดูจืดชืดธรรมดาเกินไปนะครับนะตรงนี้อะไรหมุนนะครับบิดได้นะครับผม และรุ่นนี้นะครับผมจะมาบอกขนาดให้นะครับมีขนาดเท่าไหร่ตัวนี้มีขนาดความกว้างนะครับของปากซิปนะครับอยู่ที่14 นิ้วนะครับผมแล้วก็สูง 9 นิ้วนะครับตรงนี้สูง 9 นิ้วส่วนฐานตรงนี้นะครับกว้าง 10.5 นิ้วนะครับผมและหนาตรงนี้นะฮะ5 นิ้วนะครับผมมีหมุดรองก้นให้นะครับ4 มุมอีกต่างหากครับถือว่าวางแล้วไม่ต้องกลัวก้นเปิดเลอะอะไรเลยนะครับผม มันสวยจริงๆเลยนะครับผม นี่ผมมีตรงนี้ให้นะครับมีสายรัดนะครับหูถือตรงนี้นะครับผมนะครับสายสามารถพับลงได้นะครับ เวลาพี่ๆเก็บกระเป๋านะครับก็สามารถเก็บได้นะครับตัวนี้เนี่ยเรามีสีให้เลือกมากมายหลากหลายตาเลยจะมีสีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมมาเริ่มเลยดีกว่านะครับสีที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้นะครับนี่คือสีดำล่องเงินนะครับเป็นหนังซาฟารีพิเศษนะครับผม สีต่อมานะครับตัวนี้ เป็นสีดำ matte นะครับตัดขอบน้ำเงินนะครับถือว่าตัดขอบน้ำเงินเนี่ยเป็นสินค้าตัว limited ของเราอีกหนึ่งแบบเลยนะครับว่าปกติเนี่ยเราจะตัดขอบแดงนะครับแต่ เรานะครับเริ่มมีเขาเรียกว่าศิลปะทางการ ทำสินค้าออกมานะครับโดยมีการตัดขอบน้ำเงินแบบนี้นะครับถือว่าสีดำกับน้ำเงินเนี่ยเข้าและสวยมากๆเลยนะฮะดำตัดขอบน้ำเงินนะครับดำ matte นะครับต่อมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นดำ matte ธรรมดานะครับผม จะเป็นสีดำ matte ธรรมดานะครับเรียบๆสวยๆ คมๆนะครับ ต่อมานะครับผมจะให้ดูพวกสีพิเศษก่อนแล้วกันนะครับและตรงนี้จะเป็นสีขาวทิพย์ดำนะครับหรือขาวดำฮิมาลายันนะครับผม มากๆครับโอเคตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีขาวฮิมาลายันปกตินะครับตรงนี้จะเป็นขาวฮิมาลายันปกตินะครับผมนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่างขาวทิพย์ดำแล้วก็ขาวฮิมาลายันปกตินะครับผมแล้วแต่ความชอบนะฮะ ต่อมาสีพิเศษอยู่นะครับตัวนี้เป็นเทาทิพย์ข้างดำนะครับเทาทิพย์ข้างดำเป็นซาฟารีพิเศษนะครับผม สวยๆนะครับ โอเคต่อมาเริ่มที่หนังนูบักนะครับเป็นหนังนูบักก่อนแล้วกันตัวนี้จะเป็นน้ำเงิน blue navy เกล็ดหิมะนูบักนะครับ ต่อมานะครับเป็น น้ำเงิน turquoise ดำนะครับนูบักนะครับผมโทนน้ำเงินนะครับ โอเคและ สุดท้ายนะครับหนังซาฟารีนะครับผมมีสีเขียวหยกเข้มนะครับหยกเข้มแบบนี้ ครับผมสำหรับใครชอบธรรมชาตินะครับสีเขียวตอบโจทย์ และสีนี้นะครับผมสำหรับสายหวานนะครับสายหวานนะครับสีชมพูบานเย็นนะครับผมแหม สวยมากเลยนะครับดูนะครับ สีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเป็นสีที่ฉูดฉาดนะครับแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมโอเคสีก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับราคา ขอโทษครับยังเหลืออีกสีหนึ่งนะครับแม่อันนี้นะครับสีสำหรับเขาเรียกว่าสีที่มีความเรียบเป็นมีความผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ฉูดฉาดก็จะสามารถแต่งตัวได้ง่ายนะครับไปออกงานนะครับตัวนี้คือสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะครับผม นะครับสีทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไม่หมดแม่ลืมไปนะครับอยู่ด้านบนนี้ และตัวนี้นะครับแดงเบอร์กันดีนะครับหรือสีไวน์แดงนะครับแดงเบอร์กันดีโอ้โหตัวนี้ผมเป็นคนชอบสีแดงนะครับเพราะว่ามัน จะถูกจะแพงนะครับขอแดงไว้ก่อนนะฮะและสีสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วตัวนี้เป็นสีแทนเข้มนะครับผมเป็นแทนเข้มนะครับผม สวยมากๆเลยใช่ไหมครับมีสายสะพาย crossbody ให้นะครับอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับผมเกือบลืมแจ้งไปนะครับแล้วก็ด้านในซับหนังวัวนะครับใครอยากดู detail เพิ่มเติมไม่ต้องเกรงใจนะครับทักเราเข้ามาทางกล่องข้อความ inbox ขอดูรูปเพิ่มเติมได้และสำหรับราคานะครับรุ่นนี้ที่ผมจะทำนะครับผมจากปกตินะครับ 9,998 บาทนะครับ เทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยบอกได้เลยครับว่าราคากระเป๋าหนังจระเข้นะครับของ KD Crocodile ที่เราทำนะครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับวันนี้นะครับเหลือเพียง 7,998 บาทครับกับงานกระเป๋าหนังจระเข้แท้สวยๆหรูๆแบบนี้หนังนิ่มนะครับหนังนิ่มและก็น้ำหนักเบานะครับผมใช้งานแน่นอนได้ใช้งานแน่นอนนะครับผมใครที่กำลังลังเลอยู่ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบนะครับหรืออาจจะไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณครับ